สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะฮะคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปพิเศษอีกคลิปหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับคุณผู้ชมทุกท่านครับและก็พี่ๆที่น่ารักทุกคนเพราะว่าตัวรถรุ่นนี้เราห่างหายจากร้านปฏิพัทธ์ออโต้ไปนานมากแต่คลิปนี้มีรถเข้ามาแล้วครับเป็นที่เรียบร้อยเรามาเริ่มรับชมตัวรถกันเลยดีกว่านะครับอันขับมาสดๆร้อนๆเลยฮะกับเจ้า TOYOTA YARIS ATIV หนึ่งจุดสอง ตัว G รถปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้สำหรับอย่างสาวกที่อยู่ในค่ายสายอีโก้คาร์นะครับซึ่งยาริสเนี่ยเราเห็นรูปทรงตัวรถเราก็มองออกกันอย่างชัดเจนครับว่ามันจะมีทั้งเป็นแฮชแบ็กห้าประตูและก็เป็นซีดานแบบสี่ประตูแต่อยู่ใน segment เดียวกันตัวเครื่องรหัสเดียวกันแตกต่างกันในเรื่องของตัวทรงรถและก็ตัวรุ่นย่อยแค่นั้นเองนะฮะคันนี้เป็นตัวท็อปสุดครับตัว G นะครับไฟหน้านี่แน่นอนนะฮะโปรเจคเตอร์คู่หน้านะครับแล้วก็ daylight จะอยู่ตรงตัวกันชนล่างตรงนี้ตัดหมอกจะเป็นตัวหลอดแบบฮาโลเจนยังไม่ใช่เป็นตัว full set แบบ แอล อี ดี นะครับซึ่งถ้าเกิดตัดหมอกมันเป็นตัวหลอดแบบ แอล อี ดี เนี่ยมันก็จะเป็นตัว full set แอล อี ดี เลยนะครับแต่การจัดวางตำแหน่งเนี่ยแปลกอยู่อย่างหนึ่งเพราะว่าอย่างปกติส่วนใหญ่โตต้าเนี่ยมันจะใส่ daylight อยู่ในตัวโคมไฟหน้าถูกต้องใช่ไหมครับแต่คราวนี้เนี่ยมันจะย้ายมาอยู่ตัวกันชนด้านล่างนะฮะแล้วก็ตัวกันชนนะครับสำหรับด้านล่างตรงนี้ที่มีการปรับเปลี่ยนใหม่ก็จะเป็นตัวสีดำด้านนะครับแต่ถ้าเกิดเราเอาพวกแบบอย่างแว็กซ์นะครับหรือว่าตัวสีเคลือบผิวอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็จะออกเหมือนพวกแบบอย่างสีดำเงานะฮะหรือว่าสีเทาเงาสวยงามนะฮะส่วนสำหรับตัวสีรถนะครับนี่ถือว่าเป็นอีกสีหนึ่งที่มีการเอาออกมาจัดจำหน่ายนะฮะเพื่อเป็นการตีตลาดสำหรับคนที่ชอบความหลากหลายในเรื่องตัวสีสันนะครับยาริสเนี่ยถ้าเกิดนิยามกันแบบอย่างคือเป็นอีโคคาร์ที่ขับและสนุกมีความไลฟ์สไตล์ของตัวเองในแต่ละสีในแต่ละ gen และก็ในแต่ละรุ่นนะฮะต่อมาครับเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง หนึ่งจุดสอง ลิตรนะสี่สูบเรียงนะครับ สีเนี่ยถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากนะครับเพราะอย่างถ้าเกิดเราเห็นกันตัวด้านนอกเนี่ยสีภายในเนี่ยกับด้านในคือต้องเป็นตัวสีด้านแบบนี้หรือจะเป็นในส่วนของพวกแบบอย่างคานบนคานล่างตัวตะเข็บด้านข้างเนี่ยนะฮะข้อต่อต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็พวกแบบอย่างหัวน็อตมันก็เป็นสีเดียวกันหมดเลยพี่ๆทุกท่านเห็นไหมครับเพราะนั้นเนี่ยสมมุตินะว่าเราสีน้ำเงินแบบนี้มาเนี่ยเราดูตัวน็อตเลย น็อตตัวนี้เป็นสีดำเอาละ เกิดหนึ่งจุดสังเกตแล้วครับว่าเฮ้ยปกติเนี่ยมันไม่ใช่เป็นตัวสีแบบนี้นี่หว่าและทำไมตัวน็อตตะเข็บด้านข้างมันถึงเป็นตัวสีดำล่ะแต่ตรงนี้คือไม่ใช่นี่คือความชัดเจนและก็ความละเอียดเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับที่ทุกคนจะได้ ในเรื่องของรายละเอียดในการดูรถแต่ละคันนะครับแล้วก็จะมีเป็นตัวรอยอาร์คโตโยต้านะฮะอยู่ใต้ฝากระโปรงตรงนี้นะครับตัวเครื่องเดิมนะฮะไม่มีคราบน้ำมันเครื่องซึมหรือว่าไหลเยิ้มนะครับอาจจะไม่ได้เยอะนะฮะเพราะว่ามันจะเก็บในเรื่องตัวเครื่องยนต์แบบเกลี้ยงๆหน่อยนะฮะมันจะเห็นกันแบบชัดเจนเลยส่วนของตัวอย่างคานด้านล่างนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์มอกตัวรอยตะเข็บเม็ดอาร์คตรงตัวหัวเบ้าโช้คนะฮะแล้วก็พวกแบบอย่างสัญลักษณ์นะครับที่เป็น หนึ่ง อาร์ หนึ่ง แอล นั่นคือตัวเล็บตัว right นะครับอันมี warranty ร้านให้ครับหรือว่าการบริการหลังการขายนั่นคือการรับประกันตัวเครื่องและเกียร์หกเดือน หมื่น กิโลพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงให้นานอีกหนึ่งปีไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะหรอกครับถามว่าสวยไม่สวยมันเป็นอีกสีหนึ่งที่ถ้าเกิดคิดว่าทำเฉดสีนี้ออกมาไม่ดีจริง เขาคงไม่ทำออกมาหรอกถ้าเกิดเราคิดแบบง่ายๆแบบนี้นะฮะดูโดยภาพรวมและตีมออกมาเป็นประโยคแบบง่ายๆมันก็จะเป็นแบบนี้แน่นอนนะครับเพราะนั้นคราวนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีก็ใช้ได้เหมือนกันทั้งหมดและเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับขับสบายขับสนุกแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยต่อมาครับเรามาดูตัวด้านข้างกันบ้างสีด้านข้างหรือตัวโครงสร้างด้านข้างตรงนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดอย่างเราดูด้านหน้าแผงหลังเครื่องยนต์นะครับตัวแก้มด้านข้างด้านบนตรงนี้สีด้านข้างมันก็ต้องเป็นสีเดียวเหมือนกันทั้งหมดจะรดทั่วทั้งคันนะครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถนะฮะให้กับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบนะครับ เอ บี เอส มีมาให้นะครับพี่ๆทุกท่านแล้วก็ตัวด้านหน้าก็จะเป็นตัวดิสเบรกถ้าเกิดเป็นอย่างตัวท็อปแบบนี้เนี่ยแม็กจะเป็นตัวล้ออลลอยไม่ใช่เป็นตัวล้อกระทะแปะนะครับซึ่งมันจะมีสองอย่างด้วยกันคือเป็นตัวล้อกระทะแปะกับตัวเป็นแม็กอลลอยแต่ถ้าเกิดยังเป็นตัวรองท็อปหรือว่าตัวท็อปจะเป็นตัวแม็กอลลอยแบบนี้แล้วนะฮะส่วนยางยางปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะเป็นยางแม็กซิสนะฮะเบิกให้ใหม่นะครับแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรงกระจกมองข้างนะฮะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับพวกแบบแผงหลังเครื่องยนต์เสา เอ คู่หน้านะครับแล้วก็กระจกบังลมหน้าด้านซ้ายด้านขวาแผงด้านหลังก็จะเป็นตัวของเดิมจากโรงงานทั้งหมดแต่อันเนี้ยคือทรงมันจะ slope กว่านิดนึงนะฮะโดยทั่วไปส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นชันขึ้นมาประมาณนี้แล้วก็ต่อไปด้วยตัวหลังคาแต่นี่รถมันเตี้ยเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราดูกันแบบโดยตาเปล่าเนี่ยเราจะเห็นหลังคาเลยมันจะมีพวกแบบอย่างตัวนงตัวโนนอะไรพวกนี้มาด้วยนะครับแต่ตรงเนี้ยมันเป็นกรรมวิธีที่มีการผลิตมาตั้งแต่โรงงานแล้วมันเป็นแบบนี้เลยนี่คือของ standard เดิมจากโรงงานนะครับแล้วก็คิ้วกันศาสตร์นะฮะด้านซ้ายด้านขวามีมาให้ครบนะฮะเสากลางนะครับสวยเรียบเสมอกันนะครับแล้วก็พอเวลาที่เราขับเนี่ยรถในแต่ละรุ่นเนี่ยความเร็วมันก็จะมีการกำหนดที่ไม่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดอย่าง standard เลยนะฮะขับเกินความเร็วเกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย อาจจะมีเสียงลมเข้าบ้างแต่ก็ต้องแค่นิดเดียวอาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากนะฮะสมมุติว่าอย่างเราไปทดลองขับเนี่ยเราลองซัดแบบปี๊ดไปทีหนึ่งปี๊ด ถ้าเกิดมันมีเสียงลมแรงมีเสียงลมเข้าเยอะแสดงว่าตัวประตูเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบานหน้าหรือว่าตัวบานหลังเนี่ยน่าจะมีอะไรผิดแปลกปกติไปจากตัวของเดิมแล้วหรือว่ายางขอบประตูอาจจะมีการขาดหรือเปล่าตรงนี้เราก็สามารถสังเกตได้นะครับ ส่วนคราวนี้ครับตัวล้อหลังหลายท่านอาจจะคิดว่าเป็นตัวดิสเบรกสี่ล้อแต่จริงๆยังไม่ใช่เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นหน้าดิสหลังดัมนะฮะแต่ตัวระบบเบรก เอ บี เอส อันนี้มีการใส่มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับซีดานเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นตัวรถที่มันแคบนะแต่จริงๆไม่แคบเลยเดี๋ยวต้องลองเข้าไปนั่งภายในให้กับผู้ลูกค้าได้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับต่อมาครับเรามาดูตัวด้านท้ายกันบ้าง ฝาท้ายเดิมนะฮะรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้แต่ ไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ ATIV ชัดเจนนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัวสี่ประตูแบบนี้คือต้องเขียนว่าเป็นตัว ATIV นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลังมีติดตั้งมาจากโรงงานแล้วเพราะว่ามันทำเป็นสีเดียวกับตัวรถสองจุดด้วยกันนะครับไฟเบรกหัวสามก็อยู่ภายในห้องโดยสารแล้วก็ตัวเสาอากาศก็จะเป็นแบบครีบฉลามนะฮะหรือว่าเป็นตัวแบบ shark fin นะครับคราวนี้เนี่ยเรามาเปิดตัวด้านท้ายดูกันบ้างครับนิดหนึ่งถ้าเกิดอย่างตรงนี้ มันก็จะมีเป็นตัวเสายึดนะฮะสีมีถลอกบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าเป็นตัวของเดิมนะครับคือมันจะเป็นตัวสีด้านนะครับฝั่งทางด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ตัวน็อตยึดจะอยู่ในซอกด้านในอีกทีหนึ่งนะฮะส่วนสำหรับพื้นที่นะฮะในการเก็บบรรจุสัมภาระตัวพวกแบบยางอะไหล่สำรองแม่ลงแม่แรงอะไรพวกนี้เดี๋ยวเอามาใส่ให้นะครับคือมีให้ครบทั้งหมดถามว่าที่ถอดออกไปเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าได้มีการทำความสะอาดนะครับพวกนี้ถ้าเกิดมันโดนน้ำเนี่ยมันจะอบแล้วก็เหม็นมากเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่มีโดนนงโดนน้ำหรือว่าเป็นพวกแบบกลิ่นองกลิ่นอับอะไรพวกนี้ไม่มีแน่นอนนะฮะนี่คือสำหรับ ATIV รอบคันนะฮะสวยงามนะครับเป็นอีกสีหนึ่งที่เราอาจจะเห็นว่ามันแปลกจากตัวสีอื่นเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดยังเป็นตัวสี standard ก็จะมีเป็นตัวสีขาวสีดำนะครับหรือว่าจะเป็นตัวสีบรอนซ์นะฮะคราวนี้มาโดนเป็นตัวสีน้ำเงินแบบนี้บ้างโอ้โหสวยงามฮะและหางตาเห็นด้านข้างยังไงก็ต้องมองนะครับเดี๋ยวต่อไปเราเข้าดูด้านในกันต่อครับ เรามาต่อด้านในกันบ้างนะครับมันไม่ใช่แค่มีแค่ในส่วนของความสวยงามอย่างเดียวนะครับพี่ๆทุกท่านครับยังมีในเรื่องของระบบความปลอดภัยด้วยนะฮะซึ่งไม่ว่าจะเป็นอย่างตัวแฮชแบ็กห้าประตูหรือว่าจะเป็นตัวสี่ประตูซีดานแบบนี้ก็จะมีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยให้ด้วยกันเจ็ดใบนะครับแล้วก็ภายในเนี่ยก็จะเป็นในโทนของสีดำนะฮะคือคุมแบบนี้เลยอาจจะมีการตกแต่งด้วยพลาสติกสีบรอนซ์เงินบ้างเล็กๆน้อยๆสำหรับตัวคอนโซลด้านหน้านะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีการทำให้ใหม่ก็คือตัวเมื่อกี้ที่เราดูไปด้านท้ายมันมีกล้องมองหลังนะครับเดี๋ยวนี้อันก็จะมีการติดตั้งแบบนี้ให้ก็คือจะครอบเป็นตัวกระจกมองหลังแบบนี้ให้เลยนะครับเพราะว่ากล้องมองหลังมันมีมาให้อยู่แล้วเหลือเพียงแค่ว่าเราใส่อ่าตัวนี้เข้าไปแค่นั้นเองก็จบแล้วนะครับเพราะว่าก่อนตอนแรกแบบนี้เนี่ยอันมีการทำความสะอาดไปด้วยแหละนะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วย ส่วนเครื่องเล่นครับก็จะเป็นตัวแบบธรรมดา แต่เนี่ยถ้าเกิดยังเป็นตัวท็อปเนี่ยก็จะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้ว มีกลุ่มปุ่มกดรับ ปุ่มกดวาง เพิ่มเสียงลดเสียงอะไรอย่างพวกนี้ แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ กับ ยู เอส บี นะครับ ส่วนซับตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเป็น No Black นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวสีดำเงา แล้วก็แอร์ก็จะเป็นแบบปรับออโต้ แต่ยังไม่ใช่เป็นตัว Dual Zone นะฮะ เป็นออโต้กึ่งอนาล็อก แอร์เย็นมากและพัดลมแรงมากนะฮะ ตัวแรงแอร์เนี่ยนะครับ แต่ไม่อยากเปิดดังมากเดี๋ยวมันอู้อี้ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นตัวช่องวางแก้วน้ำสองใบนะฮะ ก็ถือว่าเป็นตัวช่องใหญ่พอสมควรนะครับ แก้วเยติเนี่ยสามารถใส่ได้นะครับ คราวนี้เนี่ยเราลงมาตรงตัวฐานเกียร์กันบ้าง ตอนแรกเนี่ยนะฮะหลาย ๆ ท่านอาจจะคิดว่าถ้าเกิดอย่างยาริสเนี่ยน่าจะมีตัวโหมด shift up shift down มาให้แน่นอน แต่มันไม่มีนะครับ คือจะแบ่งออกมาเป็นตัว สอง โหมดด้วยกัน นั่นก็คือจะเป็นตัวโหมด S หรือว่าตัวโหมดสปอร์ตไว้เร่งระหว่างแซง สอง ก็จะเป็นตัว B นะครับ B นี่คืออะไร B มันก็จะเหมือนกับคล้ายๆ กับตัวที่เป็นสัญลักษณ์ตัว L นะฮะซึ่งเราจะเห็นกับพวกก่อนหน้านี้อย่างเช่นพวกแบบอย่างในค่าย Honda นะครับก็จะมีเป็นตัว L ถูกต้องใช่ไหมฮะหรือว่าจะเป็นในตัวของรถค่ายอื่นเองก็ตามสำหรับช่วยลงทางลาดชันครับมันจะ save ในเรื่องตัวผ้าเบรกนะฮะหรือว่าลดนะฮะระยะการใช้งานของตัวผ้าเบรกให้มันยืดอายุการใช้งานไปมากกว่าของเดิมมากขึ้นนะครับซึ่งมันไม่เหนื่อยกับตัวรถมากจนเกินไปนะฮะแล้วก็เบรกมือนะครับก็จะเป็นตัวแบบธรรมดาที่พักแขนตรงกลางนะครับแล้วก็ช่องเสียบไฟหนึ่งรูนะย้ายมาอยู่ตรงตัวเบรกมือนะครับสำหรับตัวพวงมาลัยครับก็จะเป็นแบบ multifunction ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวามือก็จะเป็นมัลติมีเดียนะครับคือกดรับกดวางแล้วก็ปุ่มรับโทรศัพท์แล้วก็วางโทรศัพท์แต่ระบบคำสั่งเสียงคือยังไม่มีมาให้นะครับตัวกุญแจเนี่ย ก็จะเป็นตัวกุญแจรีโมทแบบนี้ แล้วก็มีตัวปลดล็อกแล้วก็ล็อกรถแล้วก็ตัวเปิดฝาท้ายเพราะว่าสำหรับอย่างตัว G แบบนี้คือมันเป็น Engine Start แน่นอนนะฮะคือจะใส่มาแบบนี้เหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็นตัวสี่ประตูหรือว่าจะเป็นตัวห้าประตูนะครับแล้วก็กระจกก็จะเป็นตัวแบบปรับไฟฟ้ามี central lock มองข้างแล้วก็พับกระจกมองข้างก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับส่วนตัวเบาะครับอันนี้คือยังไม่ได้ใส่เป็นตัวเบาะหนังมาให้นะฮะอันว่ามันน่าจะมีกรรมวิธีในการเลือกตอนที่ออกป้ายแดงนะครับว่าเราจะเลือกใส่เป็นตัวเบาะหนังก็อาจจะต้องมีการเพิ่มตังค์แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเบาะผ้ากำมะหยี่แบบนี้เนี่ยคือมันมีเป็นตัว standard นะฮะหรือว่าเป็นตัวที่ติดรถมาแบบนี้อยู่แล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนั่นคือความกว้างครับ ยาริสเนี่ยทำไมถึงทำมาเป็นตัวสี่ประตูด้วยและทำไมถึงต้องมีเป็นตัวห้าประตูด้วยห้าประตูเนี่ยคือคงทรงไว้สำหรับตัวเครื่อง พันห้าร้อย โฉมก่อนหน้านี้ส่วนสำหรับอย่างสี่ประตูเนี่ยเพื่อรองรับสำหรับในไลฟ์สไตล์ของคนที่ชอบเป็นแบบสี่ประตูเราจะไปบังคับให้ทุกคนหรือว่าในกลุ่มของวัยรุ่นหรือว่าในกลุ่มของคนที่ชอบอีโคคาร์รักในห้าประตูอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดถามในเรื่องตัวความนิยมหรือว่าทรงนิยมเนี่ยก็จะเป็นตัวห้าประตูมากกว่าแต่สำหรับออกแนวสปอร์ตก็จะเป็นตัวสี่ประตูอย่างแบบนี้แต่ทุกอย่างคือเหมือนกันทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น หนึ่งจุดสอง ตัว G หนึ่งจุดสอง ตัว E หรือว่า หนึ่งจุดสอง ตัว J คือเหมือนกันแบบนี้ทั้งหมดแต่ส่วนหนึ่งที่ เหมือนกันอีกเป็นสำคัญใหญ่นั่นคือ Airbag เจ็ดใบครับตรงนี้ต้องดูนะฮะยาริสถ้าเกิดเป็นตัวโฉมใหม่ๆแบบนี้เนี่ยต้อง Airbag เจ็ดใบเท่านั้นนะครับเพราะนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวการประหยัดน้ำมันกับเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับหรือว่าจะเป็นตัวเครื่องนะฮะหรือว่าส่วนอื่นๆเองก็ตามมันเป็น standard เดิมจากโรงงานและก็ในเรื่องของคำนึงความปลอดภัยของผู้ใช้งานหรือว่าผู้ขับขี่อันนี้ถือว่าดีมากนะครับเราไม่ต้องอวยจนเกินไปหรอกแต่ถ้าเกิดถามในเรื่องตัวข้อเสียเนี่ยฟังก์ชันอาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับหรือว่าในส่วนของตัวรอบเกียร์นะฮะที่มันเป็นออโต้ ซี วี ที แบบขั้นบันไดแบบนี้รอบมันอาจจะหน่วงช้านิดนึงจุ่มและยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่มันจะเป็นตัวรอบอัตราทดของมันแบบนี้ครับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วสำหรับตัวเกียร์ ซี วี ที แต่พอเวลาต่อเกียร์เนี่ยคือมาเลยนะฮะไม่ต้องมีแบบพวกแบบอย่างขยึกขยือหรือว่าอะไรแบบนี้หรือว่าเกียร์มันติดรอบนะฮะคือมันจะต่อแล้วมันจะ smooth กันไปเลยยาวถึงเจ็ด speed ด้วยกันนะครับเดี๋ยวต่อไปนะฮะเราไปส่งกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสมัยนี้อีกทีหนึ่งไปครับ โอเคเรียบร้อยนะฮะสำหรับเจ้ายาริส เอทีฟนะครับตัวปีสิบเจ็ดตัวท็อปคันนี้สีน้ำเงินครับพี่ๆทุกท่านครับน่าจะถูกใจหรือว่าโดนใจคุณลูกค้าที่น่ารักหลายๆท่านแน่นอนเพราะนั้นครับสีแบบนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นไม่ควรพลาดและอย่าช้าเป็นอันขาดถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการที่จะรกรถขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าแล้วครับว่าเราต้องการที่จะรกหรือไม่ตรงนี้ไม่สามารถที่ให้รถมันอยู่นิ่งกับที่ได้เพราะนั้นนะครับคลิปนี้อาจจะมีการ on air ไปแล้วอาจจะมีคุณลูกค้ามาซื้อสดก็เกิดขึ้นได้อาจจะมีคุณลูกค้ามาจัดไฟแนนซ์ก็เกิดขึ้นได้อาจจะมีคุณลูกค้าที่เอารถรุ่นเก่าเข้ามาเทิร์นเป็นตัว เอทีฟ คันนี้ก็เกิดขึ้นได้นะครับเพราะนั้นคันนี้ครับอันทำฟรีดาวน์ให้ได้ใช้เงินรถศูนย์บาทถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยส่วนสำหรับตัวราคานะครับจะอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาทอันย้ำนะครับ สี่แสนเก้าพัน บาทสำหรับ หนึ่งจุดสอง เอ ที ตัวท็อปคันนี้ผ่อนสบายคุณลูกค้าสามารถเลือกได้ทั้งเจ็ดสองงวดและก็แปดสี่งวดนะครับถ้าเกิดใครดูคลิปนี้จบแล้วสนใจเบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์นะครับ add ไลน์หรือว่า inbox เข้าไปสอบถามรายละเอียดในการออกรถเอกสารในการออกรถขั้นตอนในการออกรถหลังจากจบคลิปวิดีโอนี้ได้เลยไม่อยากให้พลาดนะครับเผื่อใครที่กำลังมองหารถเก๋งใช้งานคันแรกสักคันหนึ่งนะครับหรือว่าอยากจะออกให้ภรรยาใช้ออกให้ลูกใช้ออกไว้ให้ลูกขับขี่ก็สามารถใช้งานได้ในชีวิตประจำวันและตอบโจทย์กับการอเนกประสงค์มากที่สุดอันนี้อย่างกล้าพูดได้เลยนะครับเพราะนั้นสำหรับคลิปนี้อันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับและก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กด Subscribe เดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้าใหม่และมีคันไหนมาแนะนำให้กับผู้ลูกค้าได้รับชมกันอีกนั้นเดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลยนะครับคลิปนี้อันต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ